แต่ละวันพันเรื่องราว ขยันเหลือเกินกับการสร้างวีรกรรมให้ทุกคนได้จดจำกัน ใหญ่ส้มจุกมีนาของเรานั่นเองครับ วันนี้กับวีรกรรมสุดแสบตั้งแต่เช้า ฉลาดเนี่ยจนพี่ควานต้องบ่นบอกว่า ต้องเปลี่ยนสูตรนมใหม่ สูตรนี้มีนาเนี่ยเขาฉลาดเกินไปครับ แล้วก็ตามด้วยเสียงหัวเราะที่มาพร้อมกับการหายใจ นี่เราเลี้ยงช้างหรือลูกคนกันแน่เนี่ย เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าย้อนเวลาไปนิดนึงนะครับ ในอดีตนั้นเราคงจดจำเรื่องราวนี้ได้ มีนาเขามีความสามารถในการสะเดาะโซ่ จนประตูรั้วหลุดแล้วเขาก็มุดออกไปเที่ยว เขาพยายามค่อยๆฝึก ค่อยๆดึง ค่อยๆปรับโซ่ จนเข้าที่เข้าทางครับ จนพี่ต้ากับพี่จันเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีให้ยากขึ้น เพราะกลัวครับเวลาอยู่ตัวเดียวดึกๆเนี่ย เด็กเขาอาจจะแอบหนีไปเที่ยวได้ครับ พอมาอยู่ลำปางที่นี่ไม่ได้ใช้โซ่ในการปิดล็อกรั้วเอาไว้ แต่ใช้โซ่ในการล่ามช้างครับ ซึ่งช้างที่ถูกล่ามอยู่ตอนนี้ก็คือแม่แสนดีของมีนานั่นแหละครับ ขั้นตอนในการทำงานทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปลดโซ่จนถึงขั้นตอนเก็บโซ่ ถูกบันทึกไว้ในสมองอันแสนฉลาดของมีนาไปหมดแล้วครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาอวดวิธีการสะเดาะโซ่ให้พ่อต้าของเขาดูแล้วครับ โถเอ้ยสะเดาะโซ่แบบนี้ง่ายจะตาย และทำไมแม่แสนดีไม่ยอมสะเดาะสักที จะได้ออกไปเที่ยวพร้อมกัน ของหนูเนี่ยระดับอนุบาลนะมีนา แต่ของแม่แสนดีเนี่ยระดับปริญญาตรีเลยนะ พี่แอดขอบอก พี่แอดของแบบนี้มันต้องฝึกสิคะถึงจะทำได้ เดี๋ยวรอลุงเผลอก่อน มีนาจะสะเดาะโซ่ของแม่แสนดีให้ดูค่ะ ถ้าส้มจุกทำได้นะ พี่แอดแอบเอามิ้วมาให้ส้มจุกหนึ่งขวดนะคะ ส้มจุกอยากจะกินมากๆเลยค่ะ อยากเพิ่มความหวานให้กับชีวิตค่ะ โอเคนะ จะรอนะ ไงล่ะครับ แสบใช่ย่อยเลยใช่ไหมครับ วันนี้พูดได้เลยว่าเป็นบทพิสูจน์ให้ดูอีกครั้งครับว่ามีนาเนี่ยเขาไม่ได้ซนแบบเฉยๆเลยนะครับ แต่ในความเป็นเด็กซนนั้นยังเป็นเด็กช่างสังเกตพฤติกรรมกับสิ่งรอบข้างได้ค่อนข้างดีมากๆเลยครับ มาดูเรื่องนี้กันดีกว่าครับ บอลยังอยู่นะครับ วันที่สองแล้วนะครับ ที่เธอเนี่ยทนุถนอมประคองบอลให้อยู่กับเธอให้ยาวนานมากที่สุด
บาลานซ์ต้องทำเสียงเลยล่ะบาลานซ์เสียงเสียง นี่ไว้พยายามลุกลุกลุกนี่บึกแน่นอน บาลานซ์จับของก็ได้แล้ว
จริงๆเนี่ยผมแอบห่วงบอลลูกนี้อยู่เหมือนกันครับ กลัวประวัติจะซ้ำรอย แต่เราเนี่ยต้องไว้ใจน้องมีนาเขาครับ มีนาเขาคงกลัวของเสียหายอยู่เหมือนกันแหละครับ
ถ้าพังอีกก็อดเล่นอีก มีนาต้องระวังมากๆเลยค่ะ ไม่กล้าเล่นแบบแรงๆแล้วค่ะพี่แอด
ถ้ามีนาเตะอย่างเดียวไม่นั่งทับนอนทับ มันก็ไม่พังหรือแตกหรอกนะคะ
พี่แอดพี่ก็เห็นนี่นาว่ามีนาพยายาม save บอลอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ
ใช่ครับ มีนาเขาพยายามเซฟบอลจริงๆครับ ส่วนใหญ่เราจะเห็นฝีมือในการเลี้ยงบอลในสเต็ปที่ไม่เคยธรรมดา และมีรูปแบบการเล่นตามแบบฉบับของมีนา ดูๆแล้วเนี่ยผมว่านะ บอลลูกนี้น่าจะอยู่ได้นานนะครับ ถ้าเล่นในระดับแบบนี้
ใช่ค่ะพี่แอด มีนาจะทำให้ทุกคนดูว่าช้างพังไม่ได้พังทุกอย่างหรอกนะคะ พังไม่พังเนี่ยมันอยู่ที่ใจค่ะ
ในทุกๆกิจกรรมของมีนา ทางโคชบาลเขามีขั้นตอนทุกอย่างนะครับ หมอจะประเมินทีละขั้นตอน ถ้าเขาผ่านได้ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาให้น้องได้เรียนรู้ อย่างที่ผมบอกครับ ตอนนี้คือพยายามปรับพฤติกรรมในการอยู่ร่วมกับแม่แสนดี เดินเคียงคู่ไปกับแม่โดยมีเชือกผูกให้มีนาเนี่ยเดินไปพร้อมกัน ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการเรียนรู้อยู่ ที่รู้คือตอนนี้มีนายังไม่สามารถทำได้ครับ ยังห่วงเล่นมากๆ คงต้องให้เวลาลุงควานกับพี่ควานเนี่ยเขาค่อยๆฝึกไปก่อนนะครับ ในส่วนของภาพเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีครับ ไม่ได้บันทึกขั้นตอนนี้ไว้ เพราะเป็นกรอบของการทำงานครับ แค่รอเวลาให้พร้อม เราจะได้เห็นพร้อมกันนะครับ สระน้ำเนี่ยก็มีไว้แล้ว ซึ่งอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆ ถ้ามีนาผ่านขั้นตอนนี้ได้ก็เท่ากับว่าอีกไม่นาน น้องเนี่ยจะได้ออกไปเที่ยว แล้วก็จะได้เล่นน้ำในสระครับ ขอบคุณทางโคชบาลลำปางนะครับ ที่ดูแลและคอยสอนน้องในการใช้ชีวิตแบบช้างๆ ขอบคุณพี่ต้าครับสำหรับเรื่องราวน่ารักของน้องมีนาในทุกๆวันครับ